บอสหญิงไม่จบง่ายๆ โพสต์ต่อเนื่อง หลังรู้ตัวกี้ บอสหญิงสะใจหนักมาก แต่เรื่องอื่นที่ตัวเองผิด เหยียบไว้จมดิน ใครทำแบบไหน ได้อย่างนั้น กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ นี่คือ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แพรวพราวออกมาเคลื่อนไหวแล้วค่ะ ออกมาเคลื่อนไหวสองช็อตสามช็อตค่ะ ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับอีกี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอะไร เรื่องเกิกนะคะ เขาบอกว่ารู้ตัวแล้วว่าเป็นใคร อันนี้ก็คือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ฟ้ามีตาจริงๆ เขาบอกว่าเชื่อไหม ถ้าวันนั้นฉันไม่เข้มแข็ง ฉันจบชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว เกริกไกรอันสน เท่ากับอีกกี้ มันคือเรื่องจริง เขาว่าอย่างนี้ อันนี้เขาพูดนะคะ เขาโพสต์ เนื่องจากว่าเขาสืบรู้ว่า เกิกเนี่ยก็คืออีกงอีกี้ อันนี้ไม่รู้นะคะ มันเป็นเพียงคลิปเสียง มันไม่ได้เห็นตัวตน มันมีคลิปเสียงออกมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ คลิปเสียงเนี่ยนะคะ ไม่สามารถที่จะใช้ ในชั้นศาลได้เต็มร้อยนะคะ ดิฉันจะบอกให้ ต้องมีคนมายืนยันนะคะ ต้องมีคนมาแบบว่าเป็นพยานชี้ชัดว่า คนนี้คือเป็นคนนี้คนนี้จริงๆ สำหรับคลิปเสียงนะ เพราะว่ามันมีหลายคนแล้วที่แบบว่าเอาเขาไปฟ้อง เนื่องจากว่าเสียงนี้เสียงเหมือนกันอย่างนั้นอย่างนี้ สรุปสุดท้ายค่ะทุกคน ศาลยกฟ้องนะคะ หลายคนนะ เพราะว่าอะไร คนในประเทศไทยเนี่ยเสียงมันเหมือนกันนะ เป็นหกสิบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย เสียงมันเหมือนกัน เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นนะ มันไม่สามารถจะยืนยันได้ ยกเว้นจะมีคนมายืนยัน ชี้แท้แน่นอนอย่างนี้นะคะ พอเขาได้คลิปเสียงมา เขาก็ยืนยันชัดเจนนะคะ เขาบอกว่า เขาก็พร่ำพรรณนานะคะ นี่อีกโพสต์หนึ่งเขาก็บอกว่า ทั้งที่หนูเป็นผู้หญิง มีลูกสองคน คุณก็ยังเอามาบูลลี่ เอาทีมงานมาแขวนให้คนด่า เม้นบางเม้น ด่าเกินผู้หญิง คนหนึ่งจะรับไหว ที่แพรวฟ้อง เพราะแพรวก็ต้องการออกมาปกป้อง ศักดิ์ศรีตัวเอง คุณยังแถลงโกหกหน้าตาย แล้วใครเห็นต่าง เล่นงาน เอาแฟนคลับไปแขวนด่าหมด นั่นแหละนะคะ เขาพูดอย่างนี้ เอาตามความเป็นจริง เขาโพสต์มาเนี่ย เขาโพสต์มาถึงสองโพสต์ ทั้งของอะไรล่ะ ทั้งของชื่อจริงเขา ทั้งของชื่อหมอลำของเขา หลายๆคนก็บอกว่า โพสต์ยังไง ให้ดูไม่น่าสงสาร โพสต์ยังไง ให้ดูเฉยๆ กลับไปสงสารอีกคนนึง กลับไปสงสารผู้ใหญ่บ้าน กลับไปสงสารอีกี้อย่างนี้นะคะ หลายคนเขาก็พูดเนาะเขาก็พูดมาอย่างนี้อันนี้ดิฉันก็ไม่มีความคิดเห็นหรอกว่ายังไงที่แน่ๆหลายคนก็ออกความคิดเห็นว่าที่จริงน่ะ ถ้าเกิดเรื่องใหม่ๆแล้วแล้วก็มายอมรับแล้วก็ไม่พูดอะไรเยอะก็ยอมรับผิด แล้วไม่ได้ไปไล่ ฟ้องคนนั้นคนนี้นะไม่ไปไล่ฟ้องคนนั้นคนนี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้ข่าวมันเงียบไปยอมรับผิดว่าทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ คุยกับคนนั้นคนนี้ไม่มีอะไรเกินเลยก็ขอโทษขออภัยนะคนอื่นเขาจะพูดไปยังไงก็ปล่อยไปพอเขามาไล่ฟ้องไล่ฟ้องคนนั้นคนนี้ก็เลยกลายเป็นสร้างความเกลียดชังนะสร้างความเกลียดชังจากที่เขาปล่อยไปตามธรรมชาติกลายเป็นเขามาแบบว่า มาแบบไม่ชอบไปเลยไม่ชอบแพรวพราวไปเลยหลายคนนะคะ ที่แต่ก่อนเนี่ยชื่นชมเอาไปเอามาก็ไม่ชอบกลายเป็นสงสารผู้ใหญ่บ้านขึ้นเยอะนะคะ แล้วทีนี้ พอมันหนักเข้าหนักเข้าเพจแต่ละเพจก็เห็นว่ามันเป็นข่าวเขาก็เอามาเล่นแล้วขุดนั่นขุดนี่ขุดสารพัดสารเพนะคะขุดซ้ายขุดขวา แตะหน้าแซะหลังทีนี้ก็เลยเกิดการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นอีก สรุปสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า เขาก็มีหลักฐานของเขาแหละแต่ใช่ไม่ใช่ก็อีกเรื่องหนึ่งของแพรวพราวน่ะว่าอีกี้เนี่ย เป็นคุณเกริกไหมเขาก็บอกว่าใช่ นั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าเขาไม่เข้มแข็งในตอนนั้นป่านนี้เขาคอตัวตุยไปแล้ว ก็อยากจะบอกว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาไม่เข้มแข็งในตอนนั้น เขาอาจจะคอตัวตุยไปเหมือนกันถ้าคิดกลับกันนะถ้าเขาไม่เข้มแข็งถ้าเขาไม่รีบจูนตัวเองเขาอาจจะคอตัวตุยไปแล้วก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบยังไงล่ะ เขาอาจจะเป็นแบบผอ.ปัตตภีก็ได้นะคะ แบบมึงเป็นอย่างนี้ กูจะให้มึงไปกินข้าวผ่านธูปอย่างนี้ ถ้าเขาอันนี้ดิฉันก็เลยเกิดอาการว่าเขาก็มีแต่บอกว่าไม่ได้ไปฆ่าใครตายฆ่าใครตายคำนี้แหละค่ะ ที่ทำให้คนไม่ชอบเขาฆ่าผู้ใหญ่บ้านตายทั้งเป็นเขาฆ่าผู้ใหญ่บ้านตายทั้งเป็นตายในสภาพจิตใจ ทั้งสภาพร่างกาย ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความคิดความอ่าน เขาทำกับผู้ใหญ่บ้านน่ะ ขอผู้ใหญ่บ้านทั้งเป็นน่ะ ฆ่าผู้ใหญ่บ้านตายทั้งเป็นพูดง่ายๆซะ ใช่ไหมล่ะเรื่องมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยหันมาว่าไม่น่าสงสารเขาโพสต์เมื่อวานนี้คนไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะไม่มีความสงสาร มีความสงสารอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นไม่มีใครสงสารค่ะ ในเพจเขาเนี่ยก็มีให้กำลังใจกันอยู่ในช่องของเขาก็มีให้กำลังใจนั่นแหละแต่เป็น เอฟ ซี แฟนตัวยงใช่ไหมล่ะคะนั่นแหละ ก็ไม่รู้นะคะว่า เขาคิดอะไรอยู่แต่ละคำที่เขาพูดออกมานั่นแหละ ดิฉันไม่ได้แบบว่าไม่ได้สนใจในการที่ อีกกี้เนี่ยออกมาแฉนะคะ ดิฉันไม่ได้สนใจว่าอีกกี้เนี่ยออกมาแฉเนี่ย ไม่ได้สนใจว่าเป็นข่าวเป็นข่าวอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ ดิฉันไม่เคยสนใจเลยดิฉันสนใจเพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดแต่ละทีแต่ละทีเนี่ยมันกลายเป็นว่า กลายเป็นว่าพูดออกมาแล้วให้ทัวร์มาลงตัวเอง จริงๆเนี่ยที่เขาไม่ชอบน่ะมันไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนเขาไม่ชอบก็เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้เวลาเขาพูดน่ะคล้ายๆว่า ให้ตัวเองดูดีให้คนอื่นเนี่ยดูเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ขออภัยนะคะในสายตาของดิฉันในความคิดที่ดิฉันดูนะ แต่ว่าหลายคนก็บอกว่าถึงกี้จะเป็นคนแบบไหนแต่ฉันก็ยังจะติดตามกี้เหมือนเดิมนู่นนะคะใช่ไหมส่วนสำหรับแพรวพราวฉันไม่ติดตามแล้วนู่นนั่นนี่ไปสารพัดนะ เอานั่นก็เรื่องของ เอฟ ซี นะ ติดตามไม่ติดตาม สรุปสุดท้ายนะคะ แต่ดิฉันฟังเมื่อวานนี้ฟังในการพูดนะคะ คล้ายๆว่าผู้ชายไปขอร้องผู้หญิง เมื่อวานนี้ดิฉันนั่งฟังคล้ายๆผู้ชายไปขอร้องผู้หญิงอย่าทำหยุดทำได้แล้วมันเป็นคดงคดีมันไม่ไหวแล้ว อย่าไปหาพิมพ์อย่าไปหาโพสต์อย่างนั้นอย่างนี้แบบขอร้องกันคล้ายๆว่าผู้ชายเนี่ยเป็นเพียงแบบว่า รับรู้ว่าอีกี้เป็นใครหรือเปล่านะ อันนี้ดิฉันแค่ฟังนะดิฉันไม่ได้สรุปนะไม่รู้ว่ายังไงแหละหรือว่าผู้ชายเขาเปิดเพจเองหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นเพียงแบบว่าพวกแอดมิน เวลาอะไรล่ะเขาจะมีแอดมินดูชงดูช่องไปอย่างนั้นอาจจะมีความผิดด้วยกันก็ได้ คุณปล่อยคลิปอย่างนี้ออกมายังไงแบบนี้นะคะ เอาก็ตามสบายเลยแต่ว่าสำหรับดิฉันดิฉันก็เห็นใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากกว่า ไม่ใช่ว่ามากกว่าแต่เห็นใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยถ้าเขาไม่เข้มแข็งพอ เขาอาจจะคอตัวตุยไปแล้วก็ได้ก็เหมือนอย่างที่คุณคิดแหละแพรวพราวถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เข้มแข็งพอ คุณอาจจะคอตัวตุยไปแล้วก็ได้แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมองกลับกันนะ ทำไมคนถึงแบบมาไม่ชอบคุณเยอะบางคนเขาอาจจะแบบว่า เกลียดเลยถึงคุณจะแบบว่าเปิดเผยว่าคุณเกิดเป็นอีกี้แล้วก็แล้วแต่เขาก็ยังไม่กลับมารักคุณเหมือนเดิมนะคะ คนหลายคนเขาไม่ได้ไม่ชอบคุณเพราะว่าอีกี้นะเขาไม่ชอบคุณเพราะว่าคุณเป็นคุณ เวลาคุณพูดอะไรออกมาเนี่ย มันเอาทัวร์มาลงตัวเองเวลาคุณพูดอะไรออกมาเนี่ยพูดง่ายๆเอาดีให้ตัวเองเอาเลวให้คนอื่นอย่างนี้นะ